ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
กราบขอโอกาสครับ ตั้งแต่ที่ผมมาบวชคอร์ส3 เดือนนี้ ผมก็ตั้ง reset mindset ใหม่ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ รับรู้ความรู้สึกกายรู้สึกใจนะครับ เมื่อวาน มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยครับ ช่วงประมาณ ตอนบ่าย ผมได้ทำการกวาดใบไม้ ก่อนที่จะ ฝึกปฏิบัติตอนช่วงภาคกลางวันนะครับ ตามเสียงตามสาย ในระหว่างนั้นผมก็วางใจ ใหม่ ก็คือผมก็กวาดขยะไปเรื่อยๆ กวาดแบบไม่อะไรกับอะไร กวาดแบบไม่มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง กวาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึก มันสบายๆอะครับ พอหลังจากนั้นผมก็ มานั่ง เสร็จแล้ว นั่งชิวๆนั่งสบายๆ แต่นั่งแบบ รู้กายที่นั่ง คราวนี้ในระหว่างในการที่นั่งเนี่ยคือมันจะโปร่งโล่งเบาสบาย มันว่างๆอะครับ คือมันคล้ายๆมันไม่มีสิ่งที่เข้ามารบกวน แต่ว่าในใจเนี่ย มันรู้กายไปด้วยอะครับ ผมก็เลยอยากจะถามว่า ในการปฏิบัติเช่นนี้มัน วางใจถูกและถูกต้องตามตรงทางตรงธรรมไหมครับ
ก็ถูกแล้วนะ เมื่อวางใจถูกนะ ก็จะเข้าสู่ความเป็นปกติ ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ ความเป็นกลางของธรรมชาติเนี่ยนะ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนั่นเองนะ แต่การที่เราเวียนเกิดเวียนตายหมกมุ่นอยู่กับการใช้ชีวิตเนี่ย มันทำให้หลุดออกจากความเป็นกลาง จากความเป็นปกติ จากความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ ทำให้เกิดความโลภ เกิดความโกรธ เกิดความหลง เกิดความปรุงแต่งต่างๆนานา การปฏิบัติธรรมก็คือเราได้กลับคืน สู่ความเป็นปกติ สู่ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะที่มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นอะไรนะมันก็เพียงแค่รู้สักแต่ว่ารู้นั่นเองนะ เวลานี้ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่สมมุติขึ้นมาในวัฏสงสารนะ เนื้อแท้ของธรรมชาติและเวลาก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะ มีแต่ความเป็นกลาง มีแต่ความเป็นปกติของธรรมชาตินั่นเองนะ เมื่อใดก็ตามที่ฝึกปฏิบัตินะ จนสามารถคลายออกหลุดออกนะ คืนสู่ความเป็นปกติคืนสู่ความเป็นธรรมชาติเนี่ย นะจิตย่อมคืนสู่ความเป็นกลางขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ ที่มีความสงบระงับมีความเบาสบายนะ เพียงแค่รู้นะแค่รู้สึกเนี่ย สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก ไม่ติดข้องอยู่นะไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งปวงในโลกด้วยนะ อันนี้เป็นวิถีนะ ของความเป็นกลางของธรรมชาติอยู่แล้วนะ
ครับเมื่อเช้าผมก็เจอสภาวะแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือมีอากาศ ยามเช้าจะเย็นๆสบายผมก็เลยปล่อย ว่างๆไปรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆผมมีความรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันสบายมันไร้กังวลนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ผม ได้พบ อีกอันนึงซึ่งเป็น สิ่งที่มันคาใจผมอะครับ คือเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้ว ผมได้ทำการนอน ภาวนาในการนอนคือผมจะทิ้งตัวลงตัวนอน อันนี้การนอนเนี่ย จะมีสภาวะของการรู้กายรู้ใจได้ดีมากครับ พอนอนไปได้แป๊บเดียว ความรู้สึก ชาซาบซ่านก็เกิดขึ้นมา ไวมากครับ พอหลังจากนั้น จิตเริ่มเป็นสมาธิ ผมเห็นจิตผู้รู้ที่โดดเด่นมาก ปรากฏขึ้นที่ต่อหน้าผมครับ แล้วมองไปเห็นที่ร่างกายที่นอนแน่นิ่ง ไม่ไหวติงอยู่ตรงนั้นผมเห็นร่างกายผม เปรียบเหมือนซากศพ เหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูที่เขาขายตามท้องตลาดเนี่ยครับ พอหลังจากนั้น ก็มีเสียงของจิ้งจกดังซึ่งปกติแล้ว มันจะเบาแต่วันนี้ผมได้ยินเสียง มันดังมาก เสียงจิ้งจกเนี่ยมีพลังงานที่มันกระแทกเข้ามาที่ร่างกายผม อย่างแรงเลยครับเหมือนจุดประทัดแล้วมีพลังงานที่มันกระแทกเข้ามาที่ร่างกายผมแต่จิตผมไม่ไหวติงผมไม่หวั่นไหวเลย ผมรู้สักแต่รู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ผมก็เลยอยากจะถามว่า โดยปกติ เสียงต่างๆถ้าเกิดเป็นสมาธิจะต้องเบาแต่ทำไมผมได้ยินเสียงดังแล้วมีพลังงานนั้นกระแทกเข้ามานะ นี่คือคำถามครับ
ก็เป็นผลจากการที่เราได้บำเพ็ญสมณธรรม นะที่ถูกต้อง เป็นประจำสม่ำเสมอนะจิตย่อมมีความสงบตั้งมั่นขึ้นมานะ ธรรมดาแล้วจิต ที่สงบเข้าสู่ระดับสมาธินะ ก็จะตัด การรับรู้ภายนอกออกไป นะเสียงก็จะห่างออกไปเรื่อยๆจนมันหายไปนะ นั่นมันคือกระบวนการ รับรู้ทาง กายภาพนั่นเอง นะก็คือรับรู้ทางหู นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการรับรู้จริงๆเนี่ยมันรับรู้ได้ด้วยใจของเรานั่นเองนะ ซึ่งจิตที่เข้าถึงสมาธินี่มันแยกกายออกไปแล้วนะ การรับรู้ด้วยใจนะ โดยที่ไม่ติดข้องอยู่กับเรื่องกายภาพนะอายตนะ ตาหูจมูกลิ้น นะการรับรู้ด้วยใจเนี่ยมันจะเป็นการรับรู้ที่ ใสสงบนั่นเองนะที่เรียกว่ารู้สักแต่ว่ารู้เนี่ยนะ การรับรู้แบบนี้จะได้รับรู้ทั้ง จะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ก็ได้อยู่ไกลก็ได้นะ ที่พระเจ้าตรัสว่านะ ไม่ว่าจะเป็น รูปนามใกล้ รูปนามไกล รูปนามอดีต รูปนามอนาคต รูปนามปัจจุบัน รูปนามหยาบ รูปนามละเอียด รูปนามเลวรูปนามปาณีตก็สามารถรับรู้ได้ มันเป็นการรับรู้ด้วยใจนะหรือรับรู้ด้วยญาณนั่นเองนะ มันจะได้ยินความละเอียดลึกซึ้งก็ได้นะ มันจะได้ยินสภาวะ มิติที่ละเอียดกว่ากายภาพก็ได้ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ได้สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมันรับรู้ได้ทั้งหมด แต่เนื้อแท้แล้วมันก็เป็นเพียงแค่ สรรพสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา ทุกสรรพสิ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเองมันเกิดขึ้น มันดำรงอยู่ แล้วมันก็สลายไปนั่นคือแก่นของสังคตธรรมทั้งหลายทั้งปวง ก็คือมันเกิดขึ้น มันดำรงอยู่ แล้วมันก็สลายไป จะเสียงเบาก็ดีเสียงดังก็ดี ทุกสิ่งมันก็เป็นเช่นนั้น สภาวะที่เล่าเนี่ยตรงนี้เป็นสภาวะของวิปัสสนาญาณแล้วนะการรับรู้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเข้ามากระทบผัสสะในกายเกิดกระบวนการตรงนี้ เนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของญาณนะที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นการรับรู้ด้วยธาตุรู้นั่นเองธาตุรู้ที่เป็นระดับญาณนะ เพราะฉะนั้นผลจากการที่เราเพียรบำเพ็ญสมณธรรม ด้วยวิธีที่ถูกต้องนะต่อเนื่องถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตนะ จากเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะเนี่ยจะค่อยๆเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น แล้วก็ผลิดอกออกผลผลิบานออกมานั่นเองนะ ก็ ให้ก้าวเดินไปนะ ชำระตนเองอยู่เสมอนั่นคือวิถีทางที่ประเสริฐที่สุดแล้วนั่นเองนะ
ขอคำถามสุดท้ายครับ คือตอนที่ผมปฏิบัติกับพระอาจารย์ ตอนเช้าและตอนค่ำผมจะมี เมื่อเข้าสภาวะของสมาธิแล้วเนี่ย ผมจะมีอาการตัวเอนประมาณ 30 ถึง 45 องศาเนี่ย ตัวจะเอนฮะ แต่จิตผมเนี่ย ไม่เอนนะผมรู้สึกว่าผมตั้งตรงนะครับ ผมก็อายพระอาจารย์นะครับ ก็พยายามเคลื่อนตัวเองให้กลับมาตรงแต่พอเคลื่อนปุ๊บจิตมันก็ คลายตัวออกต้องมาเริ่มต้นใหม่ แล้ว ถ้าเกิดผมจะปฏิบัติโดยที่ผมปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย จะเป็นการสมควรไหมครับ
ก็ มันก็ทำได้นะความเป็นกลางก็คือเรารักษา กายตรงดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้าโดยเฉพาะกายในที่เรารู้สึกว่าใจมันนิ่งพอจิตตั้งมั่นเข้าถึงฐานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงเลยนะข้างในเนี่ยมันรู้สึกนะ แต่ข้างนอกนะกายมันโน้มเอียงหรือว่าอะไรบ้างมันเป็นเรื่องของธาตุขันธ์เป็นธรรมดานะ มันก็ทำได้ทั้งเราทิ้งกายลงไปนะมันก็ทำได้มันก็จะเข้าสู่สภาวะที่ละเอียดขึ้นนะ แต่ เราก็ควรที่จะเรียนรู้การฝึกที่เรียกว่า จิตเนี่ยมันสามารถเคลื่อนกายได้ นะ การเคลื่อนกายตรงนี้มันจะเข้าสู่สภาวะที่ระดับ ที่ลึกซึ้งแล้วนะปกติเราเคลื่อนกายด้วย ใช้สมองสั่งการแล้วก็กล้ามเนื้อในการ control ร่างกายนี่คือการเคลื่อน control ร่างกายปกติ แต่ผู้ที่ฝึกฝนจิตได้อย่างดีแล้วเข้าถึงสมาธิเนี่ยที่เรียกว่าจิตเคลื่อนร่างเนี่ย สามารถเคลื่อนได้ด้วยจิตเลยนะคือกำหนดได้ด้วยจิตโดยที่เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนให้ร่างกายมันเคลื่อนเองได้ ด้วยการที่จิต ตรงเนี้ยถ้าเราค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยฝึกเนี่ยเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า จิตเคลื่อนร่างได้เลย อันเนี้ยฝากไว้ค่อยๆฝึกค่อยๆสังเกต คือกำหนดที่ใจแต่เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนนะ เรารักษาใจที่ตั้งมั่นนะแต่กำหนดที่ใจเนี่ย นะถ้าฝึกไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งพอเราเริ่มจับหลักได้ปุ๊บเนี่ยกายมันจะเคลื่อนตาม ได้เขาเรียกว่าจิตเคลื่อนร่างมันเป็นส่วนหนึ่งของอภิญญาพวกจิตเคลื่อนร่างพวกนี้นะ ซึ่งมันจะต่างจากการใช้ประสาทสัมผัสในการ control ร่างกายแต่มันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆเลยที่ใช้ในการ control ถ้าเราได้ตรงนี้นะเราจะไปอีกระดับหนึ่งเลย ทำไมท่านที่ ระดับทรงฌานสี่หรือสมาบัติเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยระดับสมาธิระดับสูงนี่มันแยกกายแยกจิต แต่ทำไมท่านถึงสามารถเดินจงกรมกำหนดพื้นที่เนี่ย จะเข้าสมาบัติ7วันก็ทำได้ หรือจะยืนเนี่ยอย่างตอนที่พระพุทธเจ้าเสวย วิมุตติสุขเนี่ยประทับยืนเฉยๆเนี่ย7วันเลย แล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็เดินกลับไปกลับมา7วันทำได้อย่างไรนะ ทั้งๆที่เราไม่สามารถ control ร่างกายมันแยกออกแล้ว แต่มัน control ได้มันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆเลยอันนี้มันจะเข้าสู่ระดับอีกระดับหนึ่งที่เรียกว่าจิตเคลื่อนร่างนั่นเองกำหนดได้นะ อันนี้ถ้าเราทำได้ตรงนี้เนี่ยมันจะต่อยอดไปอีกระดับหนึ่งเลย เราสามารถกำหนดให้กายเนี่ยเดินจากนี้ถึงตรงนี้ได้แล้วเราก็อยู่กับสภาวะธรรมล้วนๆปล่อยทุกอย่างได้ แทนที่จะทิ้งแบบมันล้มไปนอนไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเดียวเนี่ยมัน control ได้แบบนั้นมันกำหนดได้แต่มันต้องอาศัยการฝึกซึ่งตรงนี้กระบวนการแต่ละคนเรียนรู้ไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ได้ไวเรียนรู้ได้ช้า แต่ถ้าเราเรียนรู้ได้เราทำได้ปุ๊บมันเป็นประโยชน์กับเรานั่นเองมันจะไปสู่ระดับที่เรียกว่าในระดับสูงที่ ก็สามารถทำได้อะอยู่ในวิหารธรรมชั้นสูงแต่ว่า ก็สามารถเดินจงกรมได้ยืนได้นั่งได้หรือทำอะไรได้จิตมันก็เคลื่อนจิตมันอยู่กับวิหารธรรมแต่กายมันสามารถเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าจิตเคลื่อนร่างนั่นเองนะค่อยๆเรียนรู้ไป
กราบขอบพระคุณครับ